The Battle Hot Battle ในช่วงนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของรถพลังงานทางเลือกหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมีให้เห็นกันเยอะมากๆในต่างประเทศนะคะ เริ่มบูมมาสักปี สอง ปีแล้ว แต่ในบ้านเราเองยังไม่เห็นมีใครนำเข้ามาจำหน่ายเลย หลายๆคนก็กำลังรอว่า เอ๊ะ ตกลงเทคโนโลยีนี้จะเข้ามาในบ้านเราหรือไม่ และจะมาเมื่อไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันในประเด็นของ Hot Battle ค่ะว่ารถไฟฟ้า ฝันค้างหรือฝันที่เป็นจริง ช่วง Hot Battle ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พัฒน์จาก droidsans ดอท คอม ค่ะ
สวัสดีครับน้องเก่ง
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ตามเคยอย่างที่บอกว่าประเด็นฮอตของเราในวันนี้คือเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
ใช่ ครับ
พี่พัฒน์มองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ในส่วนนี้ผมก็มองว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่งเริ่มผลิตและก็เริ่มใช้งานในบางประเทศเท่านั้นคือเพิ่งจะเริ่มทดลองใช้งานมาได้ประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ปีใช่ไหมครับแล้วก็มีใช้เป็นแบบรถบัสบ้างมีเป็นรถยนต์ก็แค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นอาจจะมีใช้ในเรื่องของรถโดยสารประจำทางก็เห็นว่ามีบางประเทศเช่นเกาหลีที่ใช้งานอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะเกาหลีใต้ แต่จริงๆ เก่งว่ามันเป็นเทรนด์ที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้าเราลองดูยุคปัจจุบันเนี้ย ใครๆก็ใช้พลังงานที่ทำลายโลกกันทั้งนั้น แต่มันจะถึงยุคที่พลังงานเนี่ยควรจะเป็นพลังงานสะอาดแล้วหรือยังนะคะ เราควรจะรักโลกมากกว่านี้หรือเปล่า หมีขาวจะได้มีที่อยู่ ขั้วโลกจะได้น้ำแข็งไม่ละลาย การใช้พลังงานไฟฟ้ามันก็น่าจะเป็นพลังงานทางเลือกที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้
แต่ยังไงเรื่องการผลิตไฟฟ้านะครับมันก็จะมีเรื่องของการใช้พวกพลังงานถ่านหินใช่ไหมมีใช้น้ำมันใช้พวกพลังงานที่แบบว่ามันต้องมีการเผา
ไม่จริงเสมอไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีการใช้พลังงานทางเลือกหรือว่าพลังงานหมุนเวียนเช่นพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว เพราะฉะนั้นสะอาดปลอดภัยทั้งขั้นตอนไม่มีการทำลายโลก มีขาวปลอดภัยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่ามองว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ย อาจจะเป็นของการพลังงานสะอาดใช่ไหมครับมีพวกอย่างที่บอกมีโซลาร์เซลล์มีพลังงานน้ำจากเขื่อนใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ค่ะ
แต่มุมมองว่าในบ้านเรานะครับพลังงานไฟฟ้าตอนนี้ที่ใช้กันอยู่ยังไม่พอใช้งานเลย จากโรงงานผลิตไฟฟ้าในบ้านเราเองก็ต้องมีการสั่งซื้อไฟฟ้าจากลาวจากพม่าเข้ามา
อือหือ
process แล้วก็ผลิตเป็นไฟฟ้าแจกจ่ายให้ชาวบ้านแล้วต้องมีรถไฟฟ้าเข้ามาอีกเนี่ยเราจะใช้พลังงานไฟฟ้าส่วนไหนครับไป เอ่อไปใช้งานกับรถ ในเมื่อตอนนี้ตามบ้านเรือนต่างๆก็แทบจะแม็กซิมัมแล้วคือต้องซื้อไฟฟ้าจากเพื่อนบ้านอยู่เลย
ที่พี่พัฒน์พูดมาเนี่ยก็คือว่าประเทศของเรายังไม่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เพียงพอ แล้วเราจะปล่อยให้ปัญหาแบบนี้เป็นอย่างนี้ต่อไปเหรอคะ เราก็อาจจะต้องมีการหาพลังงาน หาวิธีการผลิตแบบใหม่เพื่อให้มันรองรับได้มากกว่านี้หรือเปล่า
ก็ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เห็นกันตามหน้าหนังสือพิมพ์ประจำเลยก็คือเรื่องของการขอสร้างโรงงานไฟฟ้า
อืม
โรงงานไฟฟ้าถ่านหินจะขอเพิ่มเติมสร้างโรงไฟฟ้าตรงนั้นตรงนี้จุดนั้นจุดนี้ พอถึงเวลาจะสร้างจริงๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำประชาพิจารณ์ถึงเวลาจริงๆก็มีการประท้วงขึ้นมา ตรงนี้สร้างไม่ได้นะหากถ่านหินห้ามเดี๋ยวเป็นอันตรายต่อคนในชุมชนเอาเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ก็ได้ครับอย่างเช่นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันควรจะมีในบ้านเราแล้วหรือยัง
อืม แต่มันมีวิธีการแก้ปัญหาอื่นๆ อย่างในต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเองนะคะเขามีวิธีการแก้ปัญหาโดยการให้ประชาชนทุกคนร่วมกันสร้างพลังงานจากหลังคาบ้านตัวเองนี่แหละ หรือในสหรัฐอเมริกาก็มีเหมือนกัน คือให้ทุกบ้านเนี่ยติดเป็นแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ แล้วก็เก็บกักพลังงานเอาไว้ใช้ของส่วนตัวในบ้านเองด้วย แล้วก็แจกจ่ายไปสู่พลังงานของส่วนรวมในเมืองด้วย มันก็ทำให้เป็นพลังงานที่ยั่งยืน ไม่ต้องสร้างโรงงานไฟฟ้าเพิ่มเติม ไม่ต้องมีเอ่อเรื่องของผลเสียหรือว่าผลกระทบที่ตามมา แต่ว่าได้พลังงานฟรีมากขึ้น แล้วก็เป็นพลังงานสะอาดด้วย ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาเรื่องของพลังงานไฟฟ้าไม่พอได้ เก่งว่ามันก็จะเป็นทางออกที่ยั่งยืนมากกว่าสำหรับประเทศเรา แล้วเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่มันกำลังจะมาเป็นเทคโนโลยีในอนาคต มันก็น่าจะตอบโจทย์ได้เหมือนกันค่ะ
เอาเป็นว่าสมมติว่าเรามีพลังงานไฟฟ้าพอแล้วใช่ไหมครับน้องเกดเท่าที่เคยได้ยินมานะครับคือตอนนี้รถไฟฟ้ามันสามารถจะวิ่งได้แค่ประมาณสองร้อยกิโลเมตรอะ
อ่ะ ค่ะ
และแบตเตอรี่ก็หมด คือแทบจะทุกรุ่นเลยประมาณนี้วิ่งได้ไม่เกินประมาณสองร้อยกิโลเมตรใช่ไหมครับ
อืม
คำถามคือว่าแล้วพวกแบตเตอรี่พวกนี้นะครับมันจะ ต้องชาร์จไฟมากน้อยแค่ไหนอัตราสิ้นเปลืองพลังงานจริงๆแล้วเมื่อเทียบกับรถที่ใช้แก๊สหรือว่าน้ำมันเนี่ย มันก็มากกว่ากันหรือเปล่าหรือว่ามันประหยัดกว่ามากน้อยแค่ไหน
คือถ้าเรามองว่าพลังงานของเราได้มาจากพลังงานสะอาดเป็นพลังงานหมุนเวียนที่ไม่มีวันหมด แล้วก็ต้นทุนต่ำกว่าปกติแล้วเนี่ย อันนี้เก่งว่ามองยังไงก็คุ้ม ส่วนเรื่องของระยะทางอันนี้จริงอยู่นะคะ มันก็เหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่ของ device ทุกๆอย่าง อุปกรณ์ทุกๆอย่างว่ามันจะมีรอบของมันว่า เอ้ย ใช้ได้ถึงเท่านี้ รถยนต์เองหลายๆคนบอกว่าเออเนาะบางทีใช้ได้สองร้อยโลยังขับไปไม่ถึงที่หมายเลย ไฟหมดทำยังไงที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีโครงการหลายๆโครงการนะคะที่ออกมารองรับไม่ว่าจะเป็นสถานีการชาร์จแบบว่าสามารถจอดบนลานจอดแล้วก็ชาร์จไปได้เลย หรือว่าตอนนี้กำลังมีคนที่จะทำเลนถนนที่เป็นทั้งเลนเลยยาวๆ แล้วก็ฝังเอาแผ่นตัวชาร์จเนี่ยเอาไว้ชาร์จแบบไร้สายขับรถไปชาร์จไปแบบนี้แบตไม่มีวันหมดแน่นอนค่ะ
ผมว่านี่แหละครับคือปัญหาของรถไฟฟ้าเลย กับการเอามาใช้ในบ้านเราใช่ไหมเพราะว่าตัวรถไฟฟ้าที่วิ่งได้สองร้อยกิโลเมตรถูกไหมครับ
อือฮึ
กับการที่ต้องมาสร้างสถานีชาร์จจุดชาร์จต่างๆเนี่ย
อืม
คือระยะทางเอาจากหัวเมืองแล้วกันหัวเมืองง่ายดีเชียงใหม่นะครับกรุงเทพโคราชนครราชสีมาแหละแล้วขอนแก่น
ค่ะ อืม
หาดใหญ่ พวกนี้คือระยะทางมันเกินสองร้อยกิโลตลอดนะครับคือถ้าต้องมาสร้างไอ้ตัวสถานีชาร์จหรือว่าจุดที่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเนี่ย ผมว่ามันคงจะไม่คุ้มหรือเปล่าที่ว่าต้องไปชาร์จตาม คือต้องไปสร้างแต่ตามพื้นที่แบบบนภูเขาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าระยะทางมันไกลืเกินระยะของรถไฟฟ้าที่วิ่งได้ปัจจุบัน
อ ม อันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ จริงๆมีทางแก้อยู่แล้ว คืออย่างที่พี่พัฒน์พูดเนี่ยถูก ถ้าเกิดจะให้ไปตั้งสถานีชาร์จไฟสำหรับรถพวกนี้ ทุกทุกที่เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งต้นทุนจะสูง สองคือยังต้องใช้ระยะเวลาอีกยาวไกลเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของที่เรื่องของอะไรอีกก็อาจจะไม่สะดวก แต่ว่าค่ายผู้ผลิตรถยนต์อย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยล่าสุดก็ออกมาบอกแล้วว่า เราจะใช้เสาไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมเนี่ยแหละค่ะ นอกจากให้แสงสว่างได้แล้วยังทำเป็นที่ชาร์จด้วย อาจจะเป็นทุกๆ สิบ กิโลเมตร มีเสาที่จะชาร์จได้ต้นหรือ สอง ต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้สามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้น แถมค่าใช้จ่ายยังไม่สูงด้วย แต่นอกจากนี้นะคะ อีกแนวคิดหนึ่งคือ ถ้าเรามองว่าอันเนี้ยเป็นการลงทุนที่สิ้นเปลือง หรือว่ามันทำยากหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ลองคิดภาพว่าเมื่อตอนก่อนที่ประเทศไทยจะมีรถยนต์ใช้ เมื่อก่อนเนี่ยสถานีน้ำเติมน้ำมันเองก็หายากเหมือนกัน แล้วเราก็ยินดีที่จะลงทุนกับเทคโนโลยีที่เราคิดว่ามันจะมาในอนาคต สิ่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เก่งว่ามันก็คือการลงทุนกับเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ยังไงท้ายที่สุดช้าหรือเร็วมันก็ต้องใช้ คุณจะเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ หรือว่าจะรอไปในอนาคตนั่นเอง
ปัญหาตอนนี้คือเอากรอบใบใหญ่เลยกฎหมาย
ค่ะ
กฎหมายในบ้านเราคือยังไม่รองรับไม่อนุมัติให้มีการนำรถไฟฟ้าเข้ามาจำหน่าย
อืม
แม้แต่ผลิตก็ได้ในบ้านเราคือห้ามเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับปิดทางเลยหรือเปล่า
นี่อาจจะเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะล้าหลังไปแล้วนะคะ เพราะว่ารัฐบาลยุคปัจจุบันออกมาบอกแล้วว่าให้ศึกษาการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
อ๋อคือ
อ่าศึกษาแล้ว
จะเริ่มจะเริ่มผลิตแล้วใช่ไหม
อาจจะเริ่มผลิตในประเทศไทยเลย
แล้วจะให้วิ่งในประเทศป่ะหรือต้องไปวิ่งในต่างประเทศคือผลิตขาย
ถ้าผลิตในประเทศก็ต้องวิ่งในประเทศได้สิ
เอาบางทีเขาผลิตขายอย่างเดียวนะส่งออกคือไม่ให้ใช้ในประเทศไทยก็มี
น้องว่ายังไงก็ต้องมี เพราะว่ามันเป็นเทรนด์อยู่แล้ว เราเห็นเทรนด์มาสองปีแบบนี้ ถ้าเราจะกระโดดลงไปมันก็ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าช้าหรือเร็วบ้านเราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้รถยนต์แบบนี้ แล้วก็ต้องใช้พลังงานอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกัน
ผมเองก็บอกนะครับว่าการมาของรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นข้อดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นพลังงานสะอาดอย่างที่บอกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
บอกตรงเลยว่าตอนนี้พี่เพิ่งรู้จากน้องเก่งนะฮะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาเริ่มสนใจที่จะมาศึกษาแล้วก็ผลิตชิ้นส่วนรถไฟฟ้าเพื่อประกอบขึ้นมาในบ้านเราแล้วอาจจะเป็นรถบัสหรือว่าเป็นรถส่วนตัวรถส่วนบุคคล ผมว่าการมีรถไฟฟ้ามานะครับก็ถือว่าเป็น ทางเลือกเป็น option ใหม่ คือการมีรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ดีเป็นทางเลือกที่ น่าสนใจอยู่แล้วครับ
ค่ะนี่แหละก็คือเรื่องราวของ Hot Battle ที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ แต่ตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมา Cool Battle มีเรื่องของแอปพลิเคชันสำหรับเดินทางมาฝากกันค่ะ
ยุคโซเชียล ใครๆก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น จะวัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดเนี้ยจะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ฟิล์มและกระจกนิรภัยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสและชีวิตดีๆนะ รู้ยัง <laughs>